เทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 23/2564 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2564 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 23/2564 ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และนายอำเภอทุกอำเภอ โอกาสนี้นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัฒน์ สมสา รองปลัดเทศบาลเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว โดยจังหวัดมหาสารคามมีรายงานพบผู้ป่วยโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลณวันที่ 29 มิถุนายน 2564 ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม มีรายงานพบผู้ป่วยในระลอกเดือนเมษายน รวมทั้งสิ้นจำนวน 447 ราย อยู่ระหว่างการรักษา 61 ราย รักษาหายแล้ว 384 ราย มีผู้เสียชีวิตแล้ว 2 ราย เพื่อติดตามการดำเนินงานเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรค กำหนดมาตรการจังหวัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคในปัจจุบัน และติดตามการดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด-19 คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม จึงจัดให้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการการบริหารจัดการให้วัคซีน โดยที่ประชุมมีมติคือ ให้ปิดผับบาร์คาราโอเกะต่อไป งดจัดงานบุญงานบวชงานแต่ง เว้นแต่มีความจำเป็นให้ขออนุญาตนายอำเภอ โดยจำกัดผู้ร่วมงานไม่เกิน 100 คน สถานศึกษาทุกแห่งเปิดการเรียนการสอนได้ปกติ สำหรับผู้เดินทางมาจาก 10 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงสุดและเข้มงวด หรือผู้ที่เดินทางนอกเหนือจาก 10 จังหวัด แต่มีประวัติมาจากที่ที่มีการระบาดของโรคเมื่อ 14 วันที่ผ่านมา ต้องรายงานตัวทันทีกับรพ.สต.โรงพยาบาลใกล้บ้าน และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดฟรี ที่โรงพยาบาลมหาสารคาม โดยให้กักตัวเองที่บ้าน 14 วัน และต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ยกเว้นผู้รับวัคซีนโควิด-19 ครบแล้ว ในส่วนเจ้าของกิจการที่มีแรงงานเดินทางมาจาก 10 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงสุดและเข้มงวด ให้รายงานต่อนายอำเภอพื้นที่ทันที นักศึกษาฝึกงานที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ให้สถานศึกษามีหน้าที่แจ้งสาธารณสุขอำเภอทันที ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป